กระโปรงฟูมากเลยอะ
กระโปรงฟูมากโอ้โห อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้เพื่อนสนิทเอ้า เร็วเร็วอุ๊บ เพิ่มแล้วอีกนิดเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะ วันกีฬาสีโรงเรียนเกลลี่ใช่ไหมลูกเมื่อเช้าเกลลี่เดินขบวนแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าแม่เกดตามมาถ่ายไม่ทันเพราะว่าต้องไปส่งน้องธันวาอีกที่โรงเรียนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เกลลี่ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนชุดเชียร์ลีดเดอร์เพราะว่าเตรียมตัวจะไปเต้นแล้วนะคะทุกคน
ใช่ ใช่
นี่อันนี้ก็เป็นชุดไทยชุดแรกนะคะ ชุดสีฟ้าเลยวันนี้อยู่ชุดสีฟ้าทีมสีฟ้านะคะทุกคน
เหมือนเดิมอีกแล้ว
เออเหมือนเดิมโอเคป่ะเดี๋ยวเราแม่เกดช่วยน้องเกลลี่เปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะชุดเชียร์ลีดเดอร์เสร็จแล้วค่ะทุกคนเชียร์ลีดเดอร์ แต่ว่าอันนั้นที่เกลลี่ถือยังยังใส่ไม่เป็นนะเดี๋ยวให้คุณครูใส่ให้กันป่ะเดี๋ยวเราจะตะลุยกันแล้วนะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะทุกคนตอนนี้เกลลี่กำลังแต่งตัวอยู่นะคะ แล้วก็มัดเอวเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจะเต้นเปิดงานแล้วนะทุกคน
ใส่รองเท้า
คุณครูคนสวยมาทำให้นะคะ
กระโปรงฟูมากเลยอะ
กระโปรงฟูมากโอ้โหตอนนี้น้องๆกำลังเต้นกันอยู่แล้วนะคะทุกคน
ปัญญาร่วมพัฒนาอารมณ์ มุ่งมั่นสะสมจริยธรรมน้อมนำสิ่งดี ศิษย์และครูล้อมรวมร่วมชีวี รักเพื่อนพ้องโลกีเลือดสีเดียวกัน
เกลลี่หันหน้ามาหน่อยเกลลี่ อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้เพื่อนสนิทโอ้โห เพื่อนสนิท ชื่ออะไรชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรคะ
ไอโฟน
คนนี้อยากมาถ่ายคลิปกับเราใช่ไหมเอ้ยคนนี้เขาบอกว่าอยากมาถ่ายคลิปกับเรา นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เกลลี่เต้นเชียร์ลีดเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเกลลี่จะต้องแข่งวิ่งแล้วนะตอนนี้ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
กระเป๋าอยู่ไหนอะ
น่าจะอยู่ข้างในรถหรือเปล่าเพราะคุณพ่อน่าจะเก็บไว้ในรถใช่ไหมลูก โอเคไปเปลี่ยนชุดกันเกลลี่เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง
เอาขนมมาหรือยัง
เอามาแล้วขนมาแล้วเมื่อกี้แม่เกดขนขนมมานะคะทุกคน ไปค่ะสู้ๆนะ ที่หนึ่งที่หนึ่ง มามาแล้วค่ะไม่หนึ่งตอนนี้เรารออะไรคะ
รอพี่เก
น้องตายสี่ห้าหก
ชักเยอะใช่แล้วเกลลี่จะแข่งชักเยอะแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราไปเชียร์ใกล้ๆ
รวมมาเลยชายหญิงรวมมาเลยแล้วมาได้สิบคนรวมมาเลยครับ ระวัง
ไปแล้วแล้วแล้ว
เอาแล้วสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้ามาเลย สีฟ้าสีส้มเอาช่วยหน่อยสีส้มช่วยหน่อยอ้าวสูสีแล้วอย่างนี้สูสีแล้วอย่างนี้สูสีแล้วสูสีแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็วอุ๊บ เร็วอีกนิดเดียว
อ่าสีส้ม เออเอาแล้วครับว่าไงโอ้โหจะ รอบนี้ รอบนี้จึงไว้จึงไว้อ้าว อ้าวขายได้แชมป์ก็ถึงต้องแบ่งขนมให้ครูอ่ะอ้าว อ้าวไปสีส้มมาได้อ้าวจึงไว้อ้าวลายแล้วลายแล้ว อ้าวตั้งอยู่ครับสีฟ้า
เดี๋ยวนี้
แชมป์ ไม่เป็นไร
เป็นไงบ้างคะเกลลี่ไหนขอดูมือหน่อยดูมือหน่อยโอ้ มือแดงหมดเลย
วิ่งทางตรง ปล่อยแถวแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวสีเขียวสีเขียวสู้ๆโอ้ ต่อคือน้อง สีอะไรครับ ราสีฟ้า อ่าขึ้นรับรางวัลเลยครับอ่ารายการวิ่งทางตรง สีฟ้าน้องไอดิน สีส้มน้องสแตม สีเขียวน้องพี่ซันนะครับ
นี่ทุกคนตอนนี้พักทานข้าวแล้วนะคะ
ที่จะมานะครับ
อันนี้ใครทำใครทำ
กิจกรรมกีฬาสี
เอ้ยน้องมิวเอามาแจกนะคะทุกคน
ของโรงเรียนและวงวิทยาเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ
นี่เป็นข้าวไข่เจียวกับข้าวไก่ทอดรวมๆแบบนี้เลยอร่อยไหมพี่เกล
เข้ามาร่วมสนุก กับน้อง
ยังไม่กิน
ยังไม่ได้กิน เมื่อกี้ตักกินไปแล้วนะอ๋อข้าวเปล่าเหรอเอากินฝีมือเพื่อนสิ
อืมอร่อย
อร่อย โอเคเดี๋ยวเราพักทานข้าวก่อนเกลลี่เหลือแข่งอะไรบ้างลูก
ไก่นิ่มมากเลย วิ่งห้าขา
วิ่งห้าขากับอะไรคะหมดแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ อาจจะมีชักเขยออีก
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ชักเขยอเมื่อกี้ที่เราเข้ารอบ โอเค แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เกลลี่กำลังแข่งวิ่งห้าขานะคะ
ห้าขาผู้หญิงมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สีฟ้านะคะ
สีไหนน้ำสีไหนน้ำมาสีส้ม
สีฟ้าสีฟ้านะคะ
สีไหนหลุดให้หยุดก่อนนะ
ตอนนี้สีส้มนำนะคะ
สีไหนเชือกหลุดให้หยุดก่อนนะสีส้มนำตามมาด้วยสีฟ้าจะแซงหรือเปล่าสีฟ้าสีส้ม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 สีฟ้า
นี่นะคะทุกคนตอนนี้แข่งกีฬาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลลี่สรุปได้กี่เหรียญคะวันนี้
ใช่แล้ว สามเหรียญค่ะ
สามเหรียญนะคะ แต่ว่าเกลลี่มีสิ่งที่ชนะนั่นก็คือแชร์บอลว่ายน้ำแล้วก็ยังมีรอลุ้นเชียร์ลีดเดอร์อีก
ว่ายน้ำได้ที่สอง
อ๋อโอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราก็มาสนุกสนานกับการ เล่นกีฬาสีเพียงเท่านี้
ใช่เดี๋ยววันจันทร์ได้เหรียญอีก
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย